โอเคนะครับกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับผมแล้วก็สวัสดีน้องๆทุกคนเลยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมตะลุยอวกาศนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมเออจะทิ้งชื่อเกมไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมวันนี้เกมนี้ผมคุ้นๆนะผมเหมือนผมเคยเล่นไปหรือเปล่าไม่แน่ใจหรอก ก็คือว่าเราอยู่ที่ นอกโลกนั่นแหละเราอยู่ในยานอากาศ แล้วก็ทีนี้มันเหมือนกับว่ามีเอเลี่ยนมาบุกยานเรานะฮะ ลูกเรือในยานเนี้ยโดนทำร้ายหมดเลยนะ เหลือเราคนเดียวที่ยังรอดอยู่เพราะฉะนั้นเฮ้ย นี่ไงมันโดนมนุษย์ ต่างดาวก็คือเอเลี่ยนนั่นแหละผมว่าในยานนี้ มีแค่เราแล้วแหละที่ยังเหลือชีวิตรอดตอนนี้เรามีกระสุนอยู่เอ้ยปืนอยู่เป็นปืนไฟฟ้านะนี่ เปิดเลยครับ ทำไมเปิดไม่ได้วะ เปิดตรงนี้ต้องใช้กุญแจหรือเปล่าวะ มันต้องบังคับไป ที่ไหนสักที่แน่ๆนี่ ลองไปดูกันว่าตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าวะ บรรยากาศที่นี่ มันก็ นี่คือโอ้โห หัวทหาร ทำไงดีวะเนี่ย แถวนี้ต้องมีอะไรไม่ดีแน่นอนเลยอะ ข้างล่างมันลงไปได้หรือเปล่าวะ มันมีที่ให้เราลงด้วยเหรอ เราขึ้นมาตรงนี้อ๋อตรงนั้นมีที่ไปด้วยครับท่านผู้ชม เราจะลองมาดูกันว่าตรงนี้ นี่แหละ เฮ้ย มีเศษเนื้อมนุษย์อยู่แถวนี้ด้วย ผมว่ามันต้องมีบางสิ่งบางอย่างโผล่ นี่ไงกูว่าแล้วไง เอ้ยมันตายยากเกิน ไม่เลยเหรอ มีกระสุนให้หิวปะเนี่ย เอ้ยนี่มัน อ๋อ น่าจะอะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่แน่ใจนะ เราไปล่าต่อกันเลยครับ ว่าแถวนี้ต้องมีอะไรดีๆมาอีกแน่ๆเลยนั่นไงกูว่าแล้ว เฮ้ยเอเลี่ยนว่ะ เอเลี่ยนมีเอเลี่ยนแล้วก็มี แมงมุมด้วย อัพอัพโหลดกระสุนไว้ให้เต็มให้เต็มสูบเลยครับตอนนี้ผมต้องหาของ กระสุนมันจำกัดนะมันไม่ได้ว่าจะยิงได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงผมผมต้องลงไปข้างล่างนี่ตรงนี้มันน่าจะลงไปได้เพราะมันมีประตูอยู่ นั่นไงมันมีเชื่อมลงมาที่นี่ เออมันมีที่ลง แถวนี้บรรยากาศไม่ค่อยดีเลย ตรงนั้นมีเหมือนกับ มีนักบินอวกาศอยู่ด้วยครับ เฮ้ย โอ้ย หมอนี่หว่าไอ้ห่าตกใจเลยอะ ลากหัวก่อน ลากหัว โอ้ย กดยากครับ ตรงจุด ปุ่มยิงปืนมันเล็กเกินอ่ะ มันปรับไม่ได้เหมือน เหมือน Free Fire เนี่ย ไม่ยัง มึงไม่ยัง อ้าว โคตรอึดเลยครับ แมงมุมตัวเนี้ยโคตรอึดเลย ขอลากก่อน อึดว่ะ อ่ะ เอางี้ หาที่ไปก่อนหันมาครับ ตอนนี้วินาทีนี้แหละ รอเลย จังหวะนี้ยิงเลย ที่อย่างงี้ไม่เกรียมดีนะมึง นี่มีของไหม โหย เมนแตก ตรงนู้นไปได้ไหม ลองไปดู ตรงนี้เป็นที่ที่เรามาใช่ไหมเมื่อกี้เนาะ จะลองวิ่งมาดูตรงนี้นะ ว่ามีอะไรหรือเปล่าว่าห้องนี้ มันต้องเอาอะไรสักอย่างหนึ่งแสดงว่ามันบังคับให้ไปห้องนู้น วิ่งเลยครับท่านผู้ชม เฮ้ย เป็นเกมที่ไม่แหลกเลยนะ ลื่นไหลมากเลยอะ ตรงนี้มันเป็นที่ที่เราควรไป โห โอเค เคลียร์หนึ่ง มีกระสุนไหม ผมรู้สึกว่าแถวนี้มันมีอะไรสักอย่างนะเนี่ย มีกระสุนหรืออาวุธเจ๋งๆให้ผมใช้บ้างไหมครับ นู่นไง มันเกรียมแล้วเว้ย เออ มึงอืดเกินไปไม่ดีนะจ๊ะ ให้ตายเถอะ โคตรอืดเลย ตรงนี้มีเหมือนกับ เป็นที่ที่เราสามารถมาชุบชีวิตได้ตลอดเวลา แสดงว่ามีตัวชุบชีวิตไว้ตลอดเวลาแบบโคตร โคตรใหญ่อย่างนี้แสดงว่า มันอาจจะมีอะไรบางอย่างแล้วแหละ ตอนนี้จับไม่ได้ครับ มีตัว มีตัวเฝ้าอยู่ เหมือนกับว่ามันต้องใช้อะไรสักอย่างหนึ่ง โอเค ภารกิจเรามันให้เอาอะไรวะ ไม่ได้ครับ ผมว่าต้องไปห้องอื่นก่อน อืม โอ้ย ให้ตายเถอะ นี่เปิดได้ไหม มี มีอะไรให้ ไม่มีครับ มีแต่หัวหมู ห้องนี้ไม่มีครับ ไปห้องต่อไปกันเลย เหี้ยอะไรวะ เฮ้ย เสียงอะไร นี่ไงกระสุน เออ อยากได้เยอะๆเว้ย เฮ้ย ข้างนอกมันต้องเจออะไรดีๆแน่ๆเลยครับท่านผู้ชม นี่ไงกูว่าแล้ว เฮ้ย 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 ยิง ยิง ตายยากมาก มึงตายยากมากเลยนะ โอ้ย เลือดกำลังฮิว แป๊บหนึ่ง ตั้งสติก่อน ไอ ไอตัวเมื่อกี้มันตายยากมากเลยนะ ถ้าสู้ไม่ได้นี่ต้องหนีนะ มีปืนเปลี่ยน ไม่มีปืนเปลี่ยนนะครับ เอาแล้ว เอาแล้ว เจองานยากเขาให้แล้ว ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย มันไปแล้ววะ เสียดาย โอ้ย ตรงนี้เอาได้แล้วนี่หว่า ก็มันติดสี สีเขียวแล้วนี่ ติดสีเขียวแล้วทำไมไม่ได้วะ หรือว่าเราต้องสอย สอยไม่ได้ด้วย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้อ ให้มันได้อย่างนี้สิเว้ย ขอร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ต้องไปที่อื่นแล้วแหละ แถวนี้ไม่มีอะไรแล้ว เราลองมาดูข้างนอกต่อ ตรงนี้เป็นที่ที่เรามาแล้วเนาะ เออ ต่อไปเราก็ไปนู่น เฮ้ย เยอะว่ะ เอเลี่ยน เอ้ย พี่เดพี่เดเตอร์ไม่มาช่วยกูด้วยนะ เฮ้ย ตายยากว่ะ นี่ดูดิ เอเลี่ยน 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 เอเลี่ยนไม่พอมีแมงมุมด้วย ตายยากด้วยนะ ถ้ายิง แมงมุมบนเนี้ย มันโคตรตายยากเลย ไปเป็นนู่นดีกว่า ปึ๊บ ให้มันวิ่งตามมา หันมาเลยครับ ไหนวะ อ้าว อ้าว ยังไง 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 อืม ต้องเผาให้เกรียม ตรงนี้มีที่ให้ไปด้วยครับ ลองเข้าไปดูว่ามัน มันให้เข้าหรือยัง ยังครับ หรือว่าเราต้องกลับไปที่เดิม ยังไง ตรงนี้ก็ไม่มีที่ให้ไปด้วยนะ เก้านาทีแล้วฮะตอนนี้ เอาเลยเป็นนาทีนี้แหละ เอากลับไปคืนไม่ได้นี่หว่ามันต้องไปอย่างเดียวเท่านั้น แล้วให้เราไปไหนครับมันไม่มีที่ให้ไปแล้วนั่นนี่ อ้าว เรียบร้อย